มาครับขับขี่รถจักรยานยนต์ไป
ที่กำลังทำการวิเคราะห์
สองขอเพิ่มเติมจากพยาบาลที่กรณีจุดที่ไหนว่าสี่ หลัก 56 ที่ก็ยาวเดชสว่างบำเพ็ญ
ขอบำเพ็ญเจ็ด 04ตอนสมัยบอดเคลื่อนย้ายมาเปลี่ยนแผ่นที่หนึ่ง สอง
ความ
ขี่มาแซง รถทหารขี่มาทางเลนขวาแล้วแต่ว่าเขาขี่มาทางด้านซ้ายแล้วก็ตัดเข้ามาครับคล้ายๆว่าเหมือนเสียหลักนะครับ
ครับ
แซง
แซงซ้ายมา
ครับแซงซ้ายมาแล้วเข้าที่เกาะกลางครับ
แล้วก็ล้มไปเลย
ใช่ครับแล้วล้มไปเลยครับ
ทำอยู่ แล้วรถทหารทำไงครับ
ก็จอดประกบเลยครับก็คือทำ CPR ก่อนเลยครับลงมาก็ดูแล้วไม่มีชีพจรไม่มีเลย
โอเคครับ
เริ่ม CPR ครับ
158
เมืองปราจีนจะสว่างบำเพ็ญเนี่ย มีวอ40ครับผมหน้าค่ายมาพัน30เป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำ บาดเจ็บหนึ่งรายนะครับอาการสาหัสนะครับ จุดเกิดเหตุต้องการตลอครับ